โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ออกบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โครงการผ่าตัดต้อกระจก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย สำหรับโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ป่วยโรคต้อกระจกได้รับการรักษา โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและยากไร้ ที่ไม่มีโอกาสได้รับการรักษา ให้ได้รับการรักษาผ่าตัดต้อกระจกอย่างทั่วถึง ซึ่งโครงการนี้จะเปิดให้บริการคัดกรองเพื่อรับการรักษาดังนี้ 1. อำเภอเมืองยางในวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ณ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า 100 ปี อำเภอเมืองยาง 2. อำเภอลำทะเมนชัยในวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอลำทะเมนชัย 3. อำเภอบ้านเหลื่อมในวันที่ 13 สิงหาคม 2563 ณ โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์อำเภอบ้านเหลื่อม 4. อำเภอแก้งสนามนางในวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแก้งสนามนาง
ชื่อนางสุวรรณนิเรศลำ
ค่ะ นางต่วนศรีมาปรุ
สิริขันแสงค่ะ อาการมองไม่เห็นเลยค่ะ
ตามันมัว
ตามันมัว
จ้า
ตามันมัวค่ะ
เป็นต้อหิน โอ้ยต้อกระจก
ตาข้างซ้ายที่ผ่าเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยครับ
เห็นแสงไฟเนี่ยมันจะเหมือนกับเหมือนพลุเราจุดพลุเสีย
ครับ
แล้วก็เห็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่เป็น2คนเลย ระยะ 50-100 เมตร ต่อมาก็เริ่มฝ้ามัวลงมาทีละนิดทีละนิด แล้วก็เป็นจุดดำๆอยู่ตรงกลาง
ดีมากเลยครับใสแจ๋วเลย
กลับมาเห็น
เห็นนี่อ่านหนังสือได้ผมก็ดีใจครับ เมื่อก่อนอ่านหนังสือไม่ได้
ดีครับดีขึ้นเยอะเลยครับ เกือบ 100% ก็ว่าได้ครับผม
สบายตาเก่งชัดเจนแล้วฉันก็ไม่ปวดอีก ไม่เจ็บ
ดีมากเลยค่ะ มองชัดขึ้น
ก็ดีขึ้นเห็นชัด
แจ้งดีนะ
แจ้งดี
จ้า
ง่ายขึ้นครับ
เช่นอะไรบ้างคุณอา
ธุระข้างๆบ้านอย่างเงี้ย
ดีหมดทุกอย่างครับดูแลหน้าลูกหน้าเมียก็ <laughs> ดูดีสวยขึ้น
โอเค
ดีกว่าตอนนั้นจ้ะ ตอนนั้นก็เดินไปกับชนนั่นชนนี่อีตอนนี้ก็ชัดมากๆเลยจ้ะ
ครับ
พูดจาดีการบริการก็ดีค่ะ
พูดเพราะสุดๆคุณหมอพูดเพราะสุดๆเลยเขาเห็นเราไปไม่ว่าเรากี่หลิวกี่เลยังไงเขาก็จับฉันได้เขาดียังไงก็ลูกเจ้าของอีก
ดีค่ะจ้าหมอน่ารักมีแต่คนสวยๆ
บริการดีมากครับพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความสะดวก take care ดีครับ ขอบคุณมากๆ
เยี่ยมเลยครับ ตอนแรกๆผมไม่กล้าจะไปผมกลัวจะ เหมือนที่คนเขาเล่าให้ฟังอ่ะ เขาแบบว่าบริการไม่ค่อยดีแล้วก็ คำพูดคำจาของคุณหมอ ของพยาบาลเนี่ย ไม่ค่อยดีผมก็กลัวๆผมไปเห็นแล้วผมโอ้ดีใจมากเลยครับ
ขอบคุณอันโครงการนี้ ขอให้จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ดีใจมากที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณหมอหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
สำหรับโครงการนี้ผมก็ รู้สึกเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงของเราท่านทรงพระกรุณาเมตตาแต่พระสงฆ์นิกรของพระองค์สิ่งที่สำคัญก็คือขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาล ทุกแผนกครับ
สำหรับโครงการนี้ก็ขอขอบคุณ สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถ อย่างมากเลยครับเพราะว่าท่านได้โปรด ให้ ประชาชนเนี่ยคนที่มองไม่เห็นก็มองเห็นชัด รู้สึกขอบคุณมากครับ ถ้าไม่มีโครงการนี้ ประชาชนคนลำบากมากครับ แล้วก็ถ้าไม่มีโครงการนี้ถึงจะไปได้ก็ต้องเสียเงินเสียทองมากครับ อันนี้รู้สึก ภูมิใจมาก
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมเคียงคู่สุขภาพและคุณภาพชีวิต